สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมเกษตรแดนใต้อีกเช่นเคยนะครับ จะมาทำการทดสอบ การใช้งานของเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง อะเดโตส นะครับ ซึ่งได้ทำการสั่งมาจากแอปดังอยู่แอปหนึ่งนะครับ ว่าประสิทธิภาพการทำงานของเจ้า อะเดโตส นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะ ของ อะเดโตส นี้ก็จะเป็น ตัวสีส้มนะครับ สีส้ม เดี๋ยวผมจะถ่าย โลโก้ให้ดูนะครับ เนี่ย อะเดโตส ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ความจุของกระปุกน้ำมันก็น่าจะประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ส่วน ส่วน ตัว ตัวสะพายนี้ครับก็จะเป็นสะพายสองตะขอนะครับ ก้านดำ ความยาว วัดจาก แป้นค้านะครับ มาถึงหัวเกียร์นะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซน ตีคร่าวๆว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนแล้วกัน วันนี้ผมจะมาทดสอบกันว่าการทำงานของเจ้า อะเดโตส จะเป็นอย่างไรนะครับ ใช้งานได้ดีแค่ไหน เวลาเครื่องร้อนแล้วดับเครื่องก็สตาร์ทและจะสตาร์ทติด ง่ายหรือยากก็เรามาลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยว จะมา รีวิวในสถานที่การทำงานจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการอัดจาระบีกันก่อนนะครับ ตรงหัวเกียร์นี้นะครับ ซึ่ง เขาก็ได้อัดมาแล้ว แต่ว่าผมคิดว่า เราน่าจะอัดเพิ่มหน่อยก็ดีนะครับ ลักษณะของเจ้าอะเดโตสนี่ก็ จะเป็นหัวเกียร์สีส้มก้านสีดำนะครับ บางใบก็จะเป็นสีส้มนะครับ แต่ว่าผม ไม่ได้ใส่มาหรอกครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะเกะกะนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ อันนี้เขาแถมมาให้แล้วถ้าถ้าเราจะใส่ไม่ใส่ก็อยู่ที่เรานะครับ ถ้าการทำงานแบบพื้นๆทั่วไปตัดหญ้าภายในบ้านก็ อาจจะใส่ไว้ก็ดีนะครับ แต่ว่าในสวนนี้ก็ หญ้ารกมากนะครับ ผมคิดว่าถ้าใส่เข้าไปแล้ว มันจะเป็นการเกะกะในการทำงานนะครับสำหรับผมนะ ความคิดส่วนตัวผมเอง โอเค เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันนะครับ ครับนี่นะครับก็จะเป็นการติดเครื่องครั้งแรกนะครับ ของเจ้า อะเดโตส วันนี้ก็จะมาลองดูนะครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไร แล้วก็ การทำงานใช้งานดีแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับลุ้นกันว่าการติดเครื่องจะยากหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คสวิตช์ก่อน โอเคเรียบร้อย เปิดก๊อกน้ำมันนะครับ คุณผู้ชมครับ เนี่ย คุณผู้ชมครับนี่แว่นนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เอาไว้ป้องกันสายตาเรา เนี่ย โอเคไปกัน เหงื่อแตกหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตัดหญ้าที่ผมตัดมาเมื่อกี้นะครับเราจะลองมาติดเครื่องดูนะครับว่า เครื่องร้อนๆหลังจากเราดับเครื่องแล้วเราเราจะมาติดเครื่องแล้วมันจะยากขนาดไหนนะครับ หรือว่าจะง่ายขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ งับผ่านการตัดหญ้ามาใหม่ๆนะครับ ดูดูดูเศษขยะเห็นเลยนะครับ เศษขยะผ่านการตัดหญ้ามาใหม่ๆนะครับ ลองดูนะครับว่า ว่า จะติดเครื่องยากหรือเปล่านะครับ รอบเครื่องยนต์นี้ถ้าฟังเสียงดูน่าจะประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าร้อยรอบนะครับถึง เครื่องร้อนๆนะครับผมดับเครื่องแล้วก็มาติดเครื่องใหม่นะครับ โซโลก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมตั้งต่ำไปนิดนึงนะครับโซโล ในราคาระดับ พันหกร้อยกว่าบาทนะครับพร้อมค่าส่งก็ขาดอีกสามสิบเอ็ดบาทก็สองพันนะครับก็ ก็เรียกว่า ได้นะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ นี่ใบตัดหญ้าของเดิมที่ผมมีอยู่นะครับของที่เขาแถมมาผมไม่ได้ใช้นะครับเนื่องจากว่าของเขาความหนาแค่หนึ่งมิลนะครับ ของผมก็จะเป็นประมาณสองมิลนะครับก็ ก็เอาหนาไว้ก่อนดีกว่านะครับผมทำงานทำงานโหดนะครับไม่ใช่ว่าตัดหญ้าตามข้างบ้านนะครับ ส่วน ส่วนการปรับจูนนี่เดี๋ยวผมอาจจะต้องมาปรับอีกทีนึงนะครับ เสียงก็ค่อนข้างจะใสดีนะครับ ว่า โอเคนะครับราคานี้ ผมถือว่าใช้ได้ครับคุ้มค่าคุ้มราคาดี บางใบผมก็เอาออกนะครับ เพราะว่าถ้าผมทำงานจริงๆอ่ะมันถ้าเราใส่บางใบมันจะเกะกะครับบางทีเถาวัลย์ก็จะไปเกี่ยวเอาตรงบางใบนี้ ครับผมเครื่องตัดหญ้าวันนี้ เครื่องที่ผมสั่งมาจากแอป Shopee นะครับ ในราคา พันหกร้อย กว่าบาทนะครับ อะเดทอสนะครับ ก็ถือว่าผ่านการทดสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหนาหญ้ารก หญ้าบางนะครับก็ถือว่า ดีพอสมควรนะครับ เรียกว่า คุณคุณภาพ เกินกว่าราคานะครับ ผมพูดแค่นี้ก็พอ หากใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับแอป Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับอะเดทอสนะครับ เครื่องสีส้มก้านสีดำนะครับ ที่ที่คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่นี้ครับ ถือว่าผ่านการทดสอบนะครับเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับในราคาระดับพันหก แต่ถ้าว่าเจอคนที่เขาใช้ดีๆนะครับรักษา เป็นนะครับ ก็คงใช้ไปอีกยาวเลยนะครับถ้าสำหรับตัดหญ้าตามสถานที่ข้างบ้านนี้นะครับ ผมว่าใช้จนได้หลานเลยนะครับ กว่ากว่ากว่าจะได้ซ่อมส่วนอุปกรณ์สิ้นเปลืองก็น่าจะมีเป็นผ้าคาร์ดหรืออาจจะเป็นสปริงคาร์ดอะไรเนี่ยครับแล้วก็ ใบตัดหญ้านะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือมันก็ทั่วไปนะครับไม่ว่าเครื่องดีหรือเครื่องไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับในอนาคตเวลาเราใช้งานนานๆแต่พูดถึงเครื่องยนต์นี้ ถือว่าผ่านนะครับ หัวเกียร์นี่ก็ต้อง ต้องใช้ระยะพอสมควรนะครับคิดว่าต้องพิสูจน์กันอีกสักระยะนะครับ แต่ผมถือว่าราคาระดับพันกว่าบาทเนี่ยคุ้มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคา โอเควันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็น่าจะจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับผมวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ โอกาสหน้าผมอาจจะมีการ มาปรับจูนน้ำมันให้ ประหยัดขึ้นมาอีกผมอาจจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับให้คุณผู้ชมรอติดตามกันดูนะครับ วันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับผมสวัสดีครับ